สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มารับรางวัลอะไรคะ
วันนี้รางวัลอะไรครับพี่อ๊อฟ
รางวัล
Best Adaptation
รางวัลรางวัล Best Adaptation ก็คือรางวัลรีเมคอะครับ รางวัลรีเมคยอดเยี่ยมแห่งปี
ครับผม
แต่เราพวกเราเรียกกันว่าเป็นรางวัลเซอร์ไพรส์มาก
ใช่ <laughs> เซอร์ไพรส์สุดๆ
เออมันเซอร์ไพรส์ยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึง
เซอร์ไพรส์สุดๆ ก็คือผมคือมันเป็นรางวัลท้ายๆแล้ว แล้วก็ไม่ไม่รู้ว่ามีรางวัลนี้อ่าอะไรอย่างงี้เป็นรางวัลแบบเซอร์ไพรส์ของทางงานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ไม่รู้ว่าเป็นรางวัลนี้
อ่า
ครับ ก็เลยรู้สึกก็เลยใกล้จะกลับแล้วตอนนั้น
ไม่ใกล้อะบอกไปเลยว่า
เหมือนทำใจไปแล้ว
<laughs> บอกไปเลยว่า
ไม่เพราะว่าประกาศแล้วว่ารางวัลสุดท้ายตอนแรก
<laughs> บอกไปเลยว่า
เออใช่ก็รางวัลสุดท้ายแล้วก็เลยบอกเลยว่าก็เข้าไปห้องแต่งตัวแล้วกำลังจะเปลี่ยนชุดแล้วอะไรอย่างเงี้
อ่ะ
ก็คือโดนเรียกขึ้นมารับรางวัลใส่เลย
ย เรียกเรียกกลับเรียกกลับมาใหม่ตามตามภาพที่เห็นข้างบน
เออเรียกว่ารางวัลที่ได้
ใช่
ครับ
ก็คือแบบว่าจากเรื่องอะไรนะคะ
จากเรื่องหมอใจพิเศษนะครับ หรือว่าดัดแปลงมาจากเรื่อง Good Doctor ของฝั่งเกาหลีครับผม
เกาหลี อ่า
เรียกได้ว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็คือเป็นบทบาทที่แบบว่าอีก character หนึ่งที่จะเห็นหมอเน๋งแบบว่าพลิกบทบาทไปเลยเหมือนกันไหม
ใช่ใช่ใช่ครับก็ ด้วยความที่แบบมันเป็นซีรีส์รีเมคอะเนาะแล้วเรารู้สึกว่าเออเราก็เป็นแฟนคลับของซีรีส์เรื่องนี้อยู่แล้ว ทั้งไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นต่างๆอะไรเงี้ยก็เคยดูกันแบบเกาหลีหรือไม่ก็แบบ ของ
จีน
อเมริกา
อเมริกาใช่ไหมต่างๆอะไรเงี้ยเราเคยดูอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเป็นบทที่ท้าทายมาก
อเมริกา
แล้วก็ค่อนข้างกดดันมากๆกับ เรื่องนี้เพราะว่าแบบด้วยด้วยความที่เวอร์ชันอื่นๆเขาทำไว้ค่อนข้างจะ เรียกว่าระดับดีเลยดีเลยอะไรเงี้ยเออก็ ก็ ก็ดีใจมากๆครับที่ได้รางวัลนี้ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณ ทู ซี เจ นะฮะนี่ <laughs> ขอบคุณ ทู ซี เจ นะครับแล้วก็คุณพี่ออฟที่แบบไว้ใจผมเลยนะเพราะ เหมือนกับเออผมอาจจะไม่ใช่นักแสดงที่เก่งที่สุดเนาะแต่ว่าก็ทุกคนก็แบบทำงานไปแบบเหมือนกับเราเราช่วยกันแบบหนุนเสริมกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ทำงานเข้าขากันได้ดีมาก แล้วก็พี่ออฟก็คอยช่วยแบบ ตบๆให้มันเข้าร่องเข้ารอยอะไรเงี้ยก็แล้วก็ขอบคุณทีมทีมงานทุกคนด้วยทีมงานบททีมงาน
ทั้งดารา
ใดๆ
ทั้งเหล่าดารา
ใช่ทั้ง
ทั้งทีม คือเรา
ใช่
อ่า เราเชื่อว่าเราเป็นทีมเวิร์กที่ดี คือทีมเวิร์กดาราที่ดีมาก ตั้งแต่เราเริ่มเล่นกันจนถึงเราสุดท้ายเนี่ยเราถ่ายไปกี่เท่าไหร่อะถ่ายไปเจ็ดสิบคิว เราก็รู้สึกว่าเรา เข้ากันได้มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นจนเรากลายเป็นหมอกันแล้วจริงๆทั้งทีม
ครับก็คือมาเข้ากันได้ตอนคิวสุดท้ายพอดี
ใช่ถูกต้อง
<laughs> ไม่ใช่สิ
ถามถามพี่อ๊อฟดีกว่าค่ะทำไมถึงต้องเป็นหมอเน๋งในสำหรับบทนำนี้ทำไมถึงต้องเป็นเขาในการมารับบทนำ
เขาไม่ปกตินะผมว่า
เอ๊ะ
ไม่
ผม
คือ คือ
ผมพิเศษไงเออ
อ่ะมันมันมันมีภาษาที่เรียกว่า อ่า พี่เน๋งมีเป็น single focus Single focus ของหมอเน๋งคือเวลาเราคุยกับเน๋งเขาเนี่ยเหมือนเขา เขาไม่มองเรานะจริงๆแล้วสังเกตดีๆเขาไม่ได้มองเราแต่ว่าหูเขาได้ยินเราอยู่
อ่าเหมือนเขามีสัมผัสพิเศษ
คือ เขามีอะไรบางอย่างในตัวเขาอยู่แล้วเวลาเรามองตาเขาเราจะรู้สึกว่าเขาเป็นเขาเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเขาเรียกว่า
พลังงานพิเศษ
single focus ในภาษาการกำกับเขารู้สึกว่าอ๋อเขาเป็น single focus พอเราเห็นเขาเรารู้สึกว่า อ่ะเขามีเขามีเขามีสารตั้งต้นที่ดีมากในการเป็นหมอโชว์แต่ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าการมีสารตั้งต้นแล้วจะเป็นได้เลย ที่เหลือคือความพยายามเขาล้วนๆเลยเพราะเพราะในเรื่องเนี่ยไอ้ความเป็นออทิสติกก็แบบหนึ่งไอ้เรื่องศัพท์แพทย์ก็แบบหนึ่งไอ้เรื่องดราม่าก็แบบหนึ่งที่มันแบบมันถูกถมในตัวเขาเยอะมากคือแค่ผมแค่เลือกสารตั้งต้น ที่คิดว่าถูก ที่เหลือนี่เขาเลยเขาเลยเขาล้วนๆคือปัจจุบันนี้เนี่ย พอเราคิดกันเราจะพูดคำว่าอ่าได้เวลาแกจะแปลงร่างแล้ว เห็นเป็นอย่างนี้มาถึงเวลาเข้าเข้า กล้องเมื่อไหร่เป็นซีนเมื่อไหร่มาอ่าได้เวลาแปลงร่างแล้วมาแล้วมาแปลงร่างกันหน่อยแล้วก็พอ action มันก็จะมันก่อน action มันก็จะแปลงร่างให้เราเห็นจริงๆแล้วเราก็ สบายใจแล้ว คราวนี้ทุกอย่างมันก็ง่าย
นอกจากจะเจ็ดสิบคิวแล้วรวมกระบวนการทั้งหมดกว่าเราจะได้ออกมาเนี้ยมันใช้เวลานานขนาดไหน
โอ้สามปีค่ะ สามปีเราทำกันมาใช่ไหมสามปีจนถึงวันนี้สาม
ใช่
มันมีกระบวนการบท
ปีแล้วเรา
ก็ก็ทำ
ที่ที่ที่มีหมอเข้ามาเกี่ยว
ใช
หม่อแทบจะทั่วประเทศทั้งประเทศแล้วอะเข้ามาช่วย
คือเจ็ดเจ็ดสิบคิวแนวถ่ายไประหว่างถ่ายก็มีหมอเข้ามาผ่าตัดเราเยอะมากอ่ะหมอมาผ่าตัดคือผ่าตัดให้ให้
ผ่าตัดบทเราเนี่ย
บทเราผ่าตัดบทเราผ่าจนแบบว่าอันนี้ไม่ถูกค่ะเอาออกผ่าผ่าผ่าจนแบบมึนไปหมดแล้วนี่คือตอนถ่าย
เออใช่
พอตัดต่อเสร็จก็ยังมาผ่าตอนตัดต่ออีกว่าอันนี้ผิดอันนี้ผิดอันนี้ผิดนี่ผิดนี่ผิดสับผิดพูดผิดพูดผิดพูดผิดโอ้มันนานมากจนกว่า
ใช่ เพราะว่าด้วยด้วยความที่มันเป็นวิชาชีพอะครับมันมันมันจะมีหลุดอยู่แล้วแบบว่าแบบเล็กๆน้อยจุดเล็กๆน้อยๆที่เป็น detail บางทีแบบของอย่างนี้ไม่ควรอยู่ในซีนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบเหมือนกับโอเคมันอาจจะนั่นไปเราก็ต้องไปถ่ายแก้กัน
ใช่
เออก็มีถ่ายซ่อมกัน กว่าจะออกมาได้เนี่ยก็
เพราะเรา เพราะเราไม่เราเราตั้งใจว่าเราทำให้มัน realistic ให้มันสมจริงที่สุดที่เราทำได้เพราะนั่นคือคุณหลิงเขาก็บอกว่าเชิญค่ะ เอาตังไปค่ะอยากจะถ่ายซ่อมอะไรเชิญค่ะตามสบายเราก็แก้แก้แก้
ไม่แต่บางเรื่องอ่ะ มันไม่ได้ได้ด้วยเงิน อย่างมูลนิธิออทิสติกไทย หมอต่างๆที่มาช่วยเราอะไรเงี้ยค่ะ มันมันเป็นเรื่องที่แบบเกินไปกว่าที่ที่
ใช่
เงินจะช่วยได้เออมันคือความรักที่มันมันอวนอยู่ใน Good Doctor หมอหมอใจพิเศษมันมันทุก ทุกด้านจริง ๆ
แล้วหมอเน๋งเป็นยังไงบ้างพอแบบเราจนมาถึงแบบซีรีส์ on จบไปแล้วหรืออะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างกับแบบผลงานซีรีส์ของเราจริงๆว่าหลายๆคนชื่นชมนะตั้งแต่แบบว่าซีนแรกที่เปิดตัวของคุณมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ชมว่าแบบเออมันเราได้เห็นพัฒนาการการแสดงของคุณไปอีกขั้นหนึ่ง
ก็ ผมรู้สึกว่า ยังไงดีอันนี้อันนี้เป็นก้าวที่ใหญ่มากสำหรับผมนะจากแบบ นักแสดงปกติทั่วไปอะไรเงี้ยครับที่แบบอาจจะไม่ได้รับบทอะไรแปลกใหม่มากแล้วแบบ พอมาได้เล่นเรื่องนี้มันเหมือนแบบ มันเหมือนมีมที่แบบว่าก้าวทีละห้าขั้นอ่ะหมายถึงว่าก้าวขึ้นบันไดทีละห้าขั้นอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่า เออมันก็เป็นก้าวใหญ่มากๆแล้วผมรู้สึกว่าเออผมไม่สามารถพลาดโอกาสนี้ได้จริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบด้วยด้วยบทด้วยอะไรผมก็ชอบมากอยู่แล้วแบบเป็นแฟนคลับเรื่องนี้อยู่แล้วแล้วก็ รู้สึกว่า พอแบบมีคนที่เชื่อมั่นในตัวเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากตอบรับความคาดหวังนั้นให้แบบได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ พยายามทุกทุกวิถีทางทำยังไงก็ได้ให้หมอโชนออกมาแบบ perfect ที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วกันอะไรเงี้ยก็ขอบคุณคนดูมากๆที่แบบ เออ เอาใจช่วยหมอโชนแล้วก็เอาใจช่วยผมด้วยว่าแบบอืมก็ แน่นอนแหละว่ามันมันต้องมีแบบก่อนที่เราจะเริ่มฉายกันมันต้องมีแหละว่าแบบคนที่ เขาเขาเคยดูเขาเป็นแฟนคลับของ ไม่ว่าจะเป็นของอเมริกาของเกาหลีของจีนของอะไรก็ตามอะไรเงี้ยครับเขาก็ค่อนข้างคาดหวังในตัวเราแหละว่าแบบว่าเราจะทำได้ดีขนาดไหนแล้วก็แบบเหมือนกับได้ตามที่เขาคาดหวังไว้ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอออกมาแล้วก็เออทุกคนทุกคนก็ดู happy กับสิ่งที่เราทำออกไปก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ดีใจมาก
อืมมันมีซีนไหนสำหรับเราที่คิดว่ามันยากที่สุด
ยากที่สุดเหรอผม ผมว่าสำหรับผมก็ยากทุกอันนะด้วยความ <laughs> ด้วยความที่เราต้องเป็น character นั้นตลอดอะไรเงี้ยเป็นเป็น character หมอโชนตลอดแล้วก็ มันมันก็มันก็ทำให้เราต้องแบบเหมือน ไม่สามารถ หลุด character ออกมาได้เลยเพราะว่าพอถ้าเราถ้าเราหลุดสักแบบแป๊บวินาทีเดียวอะไรเงี้ยคนดูก็จะถูก left out ออกจากซีรีส์เรื่องนี้ทันทีอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าเออมันมันยากตลอดที่แบบเราต้อง keep character ให้ได้อยู่ที่สมาธิของเราด้วยอยู่ที่ความแบบ sustainable แล้วกันผมว่าเรื่องความความยากที่สุดของเรื่องนี้คือเรื่อง sustainable มากมากๆเพราะว่าเราต้องทำให้เป็นหมอโชนตลอดเวลาแล้วหมอโชนในเรื่องก็ต้องมีการพัฒนาการด้วยเพราะว่าเขาได้เรียนรู้อะไรบางอย่างต่างๆเราก็ต้องมานั่งดูว่าแบบว่าเออ หมอโชนเนี่ยจะเติบโตไปยังไงเราก็ต้องค่อยๆไล่ระดับไปอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้อันนี้เป็นความยาก
แต่จริงๆเรื่องนี้ถ้าพูดเลยว่าจริงๆว่าซีนที่ทำให้ทุกคนต้องจดจำเลยนะก็คือซีนที่ช่วยผู้ป่วยบนรถเมล์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
สำหรับเราซีนนั้นมันแบบทุกคนทำมาได้ผลงานที่ดีเยี่ยมหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่พอตอนเรามันด้วยความที่มันต้องถ่ายบนรถด้วยแล้วก็รับหลายมุมมันยากสำหรับเรา
มันมันมันยากครับมันแต่ว่าด้วยความที่แบบเออสถานการณ์มันจริงมากๆแล้วเพราะว่าตอนเราถ่ายอ่ะเราก็วิ่งรถกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่แบบ environment ทุก environment แบบ มันเอื้อต่อการที่ทำให้เราเชื่อจริงๆได้ง่ายมากๆแบบทุกอย่างดูจริงหมด mock up ก็คือแบบสมจริงมากอะไรเงี้ยซึ่ง
แล้วทำได้ใช้ได้ครั้งเดียวด้วย
ใช่ใช่แล้ว mock up ใช้ได้ครั้งเดียวด้วยเพราะว่าเขาเขา
อย่าบอกเขา ว่าเราไม่มีตังค์ทำเขาไป
เราเราทุ่มเทกับทุกเรื่องพี่เรามีฮอนะเราเอาตังค์ไป
อ่าน โอเค
เราเรา believe in one
ลงกับฮ อ
เรามีฮ
take
แต่ว่า
อล
คือคือผมจะเล่าเรื่องนี้ก่อนก็คือมันมี mock up อยู่ตัวหนึ่งเป็น mock up น้องเด็กที่เห็นในรถเมล์นั่นแหละแล้วก็เขาเขาทำกลไกเอาไว้ก็คือให้แบบกรีดลงไปแล้วเลือดพุ่งออกมาอ่ะฮะ
อ่าฮะ
แต่ว่าพี่ prop อ่ะเขาบอกว่าเออก็มีเหน่งมีตัวเดียวนะแล้วก็เออตัวเนี้ยสามหมื่นห้าพี่ กรีดกรีดได้ครั้งเดียวจริงๆ
หมายถึงกรีดกรีดทิ้งเลยสามหมื่นห้าพันบาท
ถูกต้อง ถูกต้องกรีดแล้วต้องแบบต้องแบบเออกรีดต้องให้พุ่งนะให้พุ่งแล้วมึงเอาให้ถูกจุดนะ
ไม่แล้ว คือกรีดเข้าไปปุ๊บแล้วมันบอกว่ากรีดตรงนี้นะตรงนี้เลยแล้วมันจะมีท่ออยู่เนี่ยอ่ะปักเข้าไปบนท่ออะไรอย่างงี้อันนี้คือบอกความลับเลยเนี่ย
บอกไปเลยบอกไปเลย
<laughs> แล้วแล้วเขาก็เออกันแล้วก็แบบเราก็โอ้โหผมก็เก่งเลยอ้าวทำยังไงล่ะทีนี้อะไรเงี้ยก็เลยแบบเออมันก็มีความด้วยหลาย ๆ อย่างด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบ ค่อนข้างตื่นเต้นอยู่
แต่เขาทำการบ้านมาดีมาก เป็นเป็นบุคคลเดียวในทีมนักแสดงทั้งหมด ที่เวลามีมาอ้าวันนี้มีบทหนึ่งหน้าเต็มๆที่พูดศัพท์แพทย์ ทุกคนแพทแฮปโทนี่คือมึงตายแน่มึงตายแน่แต่พอถึงเวลา ก็ไหลโดยไม่มีการไม่ค่อยพลาด ไม่ค่อยพลาดเลย บ้านมาดีมาก
ไม่ก็
เรามีแบบว่า
ผมว่าผมผมว่าผมว่าทุกคนทุกคนทำการบ้านกันมาแบบ ทุกคนกังวลดีกว่า เพราะว่าด้วยความเป็นศัพท์แพทย์ ด้วยความเป็นวิชาชีพมัน ถ้าผิดปุ๊บมันก็คือมันก็คือแบบ มันก็คือจะไม่จริงทันทีอะไรเงี้ยใช่ใช่
เป็นเรื่องละเอียดอ่อน เรามีแบบใช้วิชาชีพของเราแบบเข้าไปช่วยในซีนอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะความรู้ที่เรียนมา
การเป็นสัตวแพทย์มันช่วยอะไรเราบ้างไหม
คือ วิผมว่าเยอะนะเยอะเยอะด้วย
อ๋อ
เยอะเยอะ
ด้วยครับด้วยรากศัพท์ที่ใช้มันค่อนข้างจะเป็นรากศัพท์เดียวกันแล้วกัน ก็คือแบบเป็นรากศัพท์ละตินอะไรเงี้ยครับก็ ก็ค่อนข้างช่วยได้เยอะมาก หลาย ๆคำที่หลาย ๆคำที่มันมีในบทอะผมก็แปลออก
อ่า
อ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่หลายๆคำก็อาจจะแปลไม่ออกก็ถามพี่หมอที่เป็นที่ปรึกษาก็พี่หมอที่ปรึกษาน่ารักมากแบบช่วยทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยครับ
อันนี้เรื่องเราต้องแบบ character เป็นหมอชนแล้วมีแบบหลุดแบบเป็นหมอชนในชีวิตจริงด้วยไหมแบบว่าไปแบบพอไปคลินิกแล้วแบบเป็นหมอชนอยู่อย่างนี้มีแบบคาตกใจไหมคะ
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าแต่ว่าช่วงที่ถ่ายเราถ่ายช่วงที่เราถ่ายกันหนักๆอ่ะ คือมันก็มีแวบๆนะที่แบบเอ๊ะ
หรือ
ที่ใช้
ตอนตอนนี้เราเป็นใครนะ
ว่าใช่
อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มีอยู่แบบว่า
ไปใช้ช่องเสียงซื้อของเนี่ยเหรอ
อ่าใช่ใช่ผมผมเคย มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะเอางี้เอางี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่แบบนักแสดงไม่ควรจะไม่ควรจะเกิดขึ้นกับนักแสดง แต่ว่าผมเคยแบบ ขับรถกลับบ้านอ่ะจากกองเนี่ยแหละตอนสี่ห้าทุ่มแล้วตอนนั้นเลิกกองก็กลับรถกลับบ้านแล้วผมเกิดอยากกินน้ำขึ้นมาอยากแวะเซเว่นแล้วก็ไปซื้อของอะไรเงี้ยแล้วก็เผลอคุยกับพนักงานเป็นแบบหมอโชนในแบบในประโยคแรกอะที่คุยอะไรเงี้ยแล้วพอแบบผมพูดออกไปปุ๊บอ่ะ ก็มันก็เลยแบบเอ้ย
พนักงานตกใจ
เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรนะแบบรู้สึกตัวมันมันตกใจตัวเองอะว่าแบบเฮ้ย แล้วเราก็เราก็เลยแบบโอเค เราก็ต้องแบบอ่ามีสมาธิกลับกลับมากลับมาให้มันเป็นแบบ
เออยังมันกลับมาได้อยู่
เราปกติอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยก็ก็มีมีหลุดๆบ้างแต่ว่าก็เราพยายามมีสติรู้ตัวตลอดว่าแบบเออตอนนี้เราเป็นอะไรอยู่นะอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่
ใช้ชีวิตอย่างหมอเหมือนกันค่ะ
ไม่ละเอียดมาก
อ่ะ สุดท้ายแล้วค่ะก็พาซีรีส์มาจนถึงแบบว่าเข้าตากลางๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ขอบคุณทุกคนที่แบบว่า support มาจนถึงตอนนี้
ผมว่าก็ด้วยความที่แบบ เนี่ยแหละคนคือด้วยความแบบพอ Good Doctor เนาะก็ ทุกคนก็ค่อนข้างคาดหวังอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ก็ขอบคุณทุกคนดีกว่าที่ เป็นกำลังใจให้ซีรีส์ของเรา แล้วก็แบบดูหมอโชนตลอดให้กำลังใจหมอโชน ให้กำลังใจนักแสดงทุกคนให้กำลังใจทีมงานอะไรเงี้ยครับ ก็ขอบคุณ feedback ดีๆ ขอบคุณทุก feedback ที่แบบมีให้เราอันไหนที่เราแบบ รู้สึกว่า ยังทำได้ไม่ดีพอเราก็จะปรับปรุงนะครับ ส่วนอันไหนที่ดีแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ชื่นชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอ นะครับผม
อ่า
ฝากไปดูย้อนหลังได้ทาง True ไอ
ได้ค่ะ
ดี
ใช่
ยี่สิบตอนยี่สิบตอน
ทำมืออย่างนี้นี่ทำมืออย่างนี้
ยี่สิบ ตอนนะคะ
มืออย่างนี้คือ
โอเค
มือนี้ไม่ใช่
อะไร
victory มือนี้คือ
เออ
กรรไกรใช่ออกกระดาษตุ๊บอะไรอะไรอ่ะ
ซีซั่น ซีซั่น
เลขสอง
ก็ก็
นี่คือเลขสอง
ก็เราพูดผมพูดได้ไหม
ได้ไหมล่ะ
ผมพูดได้ไหมล่ะ
พูดพูดไปละ
คือเอาเอางี้เอางี้ผมจะผมจะบอกผมจะบอกทุกคนว่าเออคือผมอ่ะไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ว่าก็ รบกวนทุกคนไปกดดันทาง ทู ซี เจ แล้วก็ ทู ไอ ดี ด้วยนะครับให้ให้สร้างภาคสองเพราะว่ามีหลาย ๆ คนเรียกร้องมาก
ใช
เอ่ออะไรใช่
ทางทางแฟนทาง ทางแฟนคลับผมก็ค่อนข้างแบบว่าเอ้ยจะมีซีซั่นสองไหมหรือว่า
เลขสอง
สองไปเลย
น้องน้องที่ออฟฟิศผมอะไรเงี้ยก็บอกว่าจะมีไหมอ่ะจะมีไหมอ่ะอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ไม่สามารถตอบได้ เพราะว่าผมไม่ใช่เจ้าของเงิน
งั้นเราถ้าเราอยากถ้าเราอยากให้ทุกคนกด
ผมพูดตรงได้ไหม
เออ
ถ้าเราอยากให้กดดันต้องฝากแบบหมอโชว์แล้วอ่ะ
เออหมอชนฝากแบบหมอชนเอาไหวไหม
ฝากเลย
อ่าไม่เป็นไรอย่าอย่าดีกว่า อย่าดีกว่า
<laughs>
ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันมันมันจะดูจริงเกินไป
ฝากไปดูให้ถึง ฝาก
อ่า
อ่าให้มันอยู่เป็นให้มันหมอชนเขาอยู่ตรงนั้นดีกว่า
ไปดูให้ถึงร้อยล้าน อ่า
ได
อย่ามาเกือก้กลัวคนอย่างผมเลย
เออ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 
โอเคค่ะ
อ่าครับก็
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับขอบคุณมาก
ค่
มากครับ
ครับ
ะ ต้องถ่ายรูปเหรอ?